ตอนขณะนี้นี่ตั้งแต่เราตรวจพบตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นมาใช่ไหมคะค่ะตั้งแต่วันแรกนี่1รายนะคะตอนนี้ก็เข้ามาสู่วันที่ 4 ที่ 5 เนี้ยก็รวมทั้งวันนี้แล้วนะคะก็ประมาณที่อยู่ที่120 กว่ารายนะคะจากทั้งหมดคนในหมู่บ้านประมาณ600 กว่าคนนะคะแล้วก็มี158 ครัวเรือนนะคะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เราได้รับการช่วยเหลือนะคะจากพี่น้องประชาชนที่ให้ความให้ ข้าวสารอาหารแห้งที่มาช่วยเพราะว่าของอบต.เองใช้งบที่จะไปซื้ออาหารนะแล้วก็เวชภัณฑ์บางอย่างนะคะตอนนี้ก็มีทางรพสต.นะที่เป็นแม่งานให้เราอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์โควิดเองนะคะที่มันเกิดเพราะว่ามันน่าจะเกิดจากคลัสเตอร์ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาป่วยเขาไม่สบายเขาไปโรงพยาบาลนะคะปรากฏว่าโรงพยาบาลแม่จันเนี่ยไม่ยอมไม่ตรวจนะคะมันทำให้คลัสเตอร์เนี่ยค่ะกระจายไปซึ่งมันเป็นความเสี่ยงของพี่น้องของอำเภอแม่จันเลยก็ว่าได้ตอนนี้ค่ะเป็นวงกว้างนะไม่ใช่ว่าเกิดเฉพาะที่ของรุ่งเจริญอย่างเดียวตอนนี้ปรากฏว่ารุ่งเจริญไปเรียนที่มจวใช่ไหมมจวแล้วก็หลายๆโรงเรียนมีความเสี่ยงตอนนี้ก็ไปเกิดคลัสเตอร์ที่ของแม่จันนะคะที่บ้านป่าบงก็ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายรายแล้วนะซึ่งเราถือว่าอย่างของรุ่งเจริญเองนะคะก็ตอนนี้คิดว่าก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ยังมีผู้ป่วยบางส่วนนะอยู่นะที่กำลังคัดกรองอยู่นะคะส่วนที่เขาบอกว่าสร้างโรงพยาบาลสนาม นายกอยากถามกลับไปว่าตอนนี้โรงพยาบาลสนามเนี่ยมีอะไรมั่งมีเตียงให้มา30เตียงนะ เราเจ้าหน้าที่ของรพสต.เนี่ยตอนนี้เหนื่อยมากเจ้าหน้าที่นะที่ไปคัดกรองผู้ป่วยตอนนี้ก็ติดโควิดนะคุณหมอบีมติดโควิดนะซึ่งตอนนี้อสม.เราเองก็ติดนะแต่ด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยค่ะทำไมเนี่ยชุมชนเราถึงบอกว่า ทาง มีการร่วมประชุมแต่ว่ามันไม่มีศูนย์ใหญ่ที่เราเห็นนะคะวันนี้เราได้รับการ ที่ท่านนายกอบจ.ค่ะนะนายกนกเข้ามาเข้าถามว่าคลัสเตอร์ของเราและการประสานงานและก็โครงสร้าง ของระดับอำเภอและระดับจังหวัดมีอะไรมั่ง นายกก็ไม่รู้นะคะในความคิดส่วนตัวหรือว่าในความคิดของผู้นำวันนี้ก็ได้บอกเรื่องของปัญหาออกไปนะคะว่าตอนนี้เรื่องของเขาบอกว่าเรื่องของบทราชการเนี่ยเราอยากให้คิดนอกกรอบเพราะว่าตอนนี้เราเล่นกับโควิดใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงนะเราอยากให้มัน มันไวนะเพราะว่าวิชาการเราเชื่อถือไหมเชื่อถือตอนนี้เราก็ได้รับการประสานนะจากวัดคีรีวงศ์นะวันนี้คุณก้อยเขาเองก็มานำเสนอเรื่องของยาทางเลือกเรื่องของสมุนไพรที่จะต้องมาช่วยพี่น้องชาวบ้านเพราะเราเองนะในพื้นที่เองนะอย่างของอบต.นายกเองบทบาทก็คือช่วยเหลือของเรื่องของอาหารการกินนะตอนนี้เรามีเต็มที่เรื่องงบประมาณเรามีช่วยเหลือแล้วก็เราได้รับส่วนหนึ่งก็คือการบริจาคนะจากของพี่น้องนะประชาชนทั่วไปนะพอเราออกข่าวไปสื่อมาทุกคนนะ ให้การสนับสนุนแล้วก็บริจาคนะเยอะมากนะแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ค่ะของภาคของราชการเองนี่แหละนะคะเรื่องของการรักษานะตอนนี้เราก็มียาก็คือสมุนไพรก็ท่านสสก็มอบของพารานะเขาไม่ใช่พารายาพาราค่ะก็คือสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะให้เป็นมาเป็นหมื่นๆเม็ดตอนนี้เราเองก็ต้องบริหารจัดการตอนนี้พอเจ้าหน้าที่ติดโควิดนะตอนนี้ทางอำเภอก็มอบให้ คุณหมอต้อยนะเป็นผู้ ดูแลในโครงการนี้ตอนนี้คุณหมอต้อยก็บอกว่านายกเขาเหนื่อยนะเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยตอนนี้ก็คงจะเป็นศูนย์บัญชาการของอบต.ที่จะทำจริงๆมันเป็นบทบาทของอบต.ไหมไม่เป็นแต่ในฐานะที่เราเองนะต้องดูแลพี่น้องชาวบ้านเราไม่สามารถที่จะให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยไปเป็นเขาบอกว่า เป็นไม่ได้รับการดูแลใช่ไหมคะเพราะว่าเราเองก็อยากดูแลนะว่าดูแลแล้วก็ตอนนี้ของอบจ.เองเขาบอกมีอะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยเต็มที่แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าใจว่าทางโรงพยาบาลเองก็ เต็มที่นะก็คือหมายความว่าบุคลากรไม่พอแต่จริงๆพอบุคลากรไม่พอค่ะตอนนี้เชียงรายมันไม่ได้มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะมีไม่กี่ที่เองทำไมไม่ขอที่อื่นเข้ามาช่วยใช่ไหมคะเราไม่เห็นว่าทางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะ ที่จะดูมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะแต่ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะกลัวมากกับการที่เชื้อโรคที่จะกระจายไปวงกว้างนะคะตอนนี้เองเราก็อยากให้ ไม่รู้ว่า นโยบายเนี่ยค่ะที่ จะให้ตรวจผู้ป่วยนะที่โรงพยาบาลหรือว่าไม่รับผู้ป่วยที่เดินไปแล้วคิดว่าตัวเองติดโควิดนะคะซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงมากนะในความคิดของนายกเองนะกับการที่พี่น้องชาวบ้านเสี่ยงมาว่าเมื่อ10 กว่าวันก่อนถ้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาเดินไปเขาบอกว่าเขามีความเสี่ยงนะที่จะติดโควิดเนี่ยแล้วเขามีอาการถ้าโรงพยาบาลคัดกรองหรือตรวจให้เขาตอนนี้มันน่าจะไม่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะเพราะอะไรตอนนี้ก็คือเอานโยบายของรัฐบาลมาเป็นที่ตั้งถ้ามาจากกรุงเทพหรือว่าจังหวัดเสี่ยงๆเนี่ยถึงจะตรวจให้แต่ทำไมไม่มองนะไม่มองเห็นคนที่อยู่ในชุมชนเองก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้คือมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะตอนนี้คือเราอยากสะท้อนนะที่อยากให้นะว่าตอนนี้เราเอาอย่างนี้ไหมติดเท่าไหร่บอกตามความเป็นจริงใช่ไหม มาแล้วเราช่วยกันเอาตามที่ทีเดียวเพราะตอนนี้มันเริ่มเกิดหลายๆที่นะเกิดหลายๆที่เนี่ยทำให้เรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้ของอำเภอแม่จันตลาดก็ปิดอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะก็ไปคลัสเตอร์จาก ก็คือมันลามค่ะก็กระจากคลัสเตอร์ของบ้านรุ่งเจริญนะคะที่ไปนะก็ไปเรียนหนังสือที่มจวใช่ไหมมันค่อนข้างจะลามนะในความคิดเห็นส่วนตัวของนายกเองนะคะค่ะ
มีประมาณเท่าไหร่ครับผู้ป่วยที่
ตอนนี้ของรุ่งเจริญเนี่ยตอนนี้เมื่อวาน110กว่าตอนนี้เพิ่มมาอีก12คนก็120กว่าคนนะคะใช่
ป่าบงอะไร
ตอนนี้เขาบอกว่าก็เป็นคลัสเตอร์จากของเด็กนักเรียนที่จากรุ่งเจริญใช่ไหมไปก็ตอนนี้รู้สึกว่าตามที่เมื่อวานนะเราก็ไม่ได้ยืนยันก็บอกว่าประมาณ 7-8 คนนะค่ะนะก็คือนี่เป็นการพูดของอันนั้นนายกเองก็ไม่ได้รู้ตัวเลขที่แน่ชัดใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราก็ถือว่ามันค่อนข้างจะใหญ่แต่เราไม่เห็นว่า ท่านนายกอบจเองเขาก็มานะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เราทำอะไรมั่งนะแต่จริงๆแล้วตอนนี้ ทางรพสตเองก็ต้องยก ศูนย์ที่จะมาควบคุมเรื่องโควิดในครั้งนี้ของมาที่อบตที่จะให้อบตค่ะช่วยเหลือนะที่จะต้องทำนะคะเพราะรพสตเองตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ล้านะอสมก็ติดเนี้ยค่ะซึ่งมันเป็น ขวัญกำลังใจนะมันค่อนข้างจะยากพอสมควรนะอบตเองตอนนี้ประชุมนะกับผู้นำกับท่าน คณะผู้บริหารกับทางกำนันนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เห็นว่าเราจะเอา อาสาสมัครค่ะที่เขาไอ้เนี่ยที่เขาจะมาช่วยนะที่มาช่วยให้นะให้สถานการณ์เนี้ยมันคลี่คลายนะมาค่ะ
คุมงานที่บ้านรุ่งเจริญนี้ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับสถานการณ์คนติดโควิดที่นี่
สถานการณ์เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ผู้ป่วย มีติดอยู่115รายครับ
แล้วได้รับการรักษายังครับ
ได้รับการรักษาก็มีหมอ เดี๋ยวนี้มีอนามัยมีอสมครับมี4รายครับก็ เกี่ยงกันดูแลครับ ผู้ป่วยไม่ได้ไปโรงพยาบาลครับ ผู้ป่วยกักตัวอยู่ใน บ้าน ถ้าครบ บ้านไหนครบก็อยู่ในบ้านของตัวเองครับ แล้วที่บ้านไหนติดหนึ่งคนก็อยู่ในโบสถ์ครับ เดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะให้ผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ผู้ป่วยมีอาการยังไงครับตอนนี้ต้องการอยากไปรักษาโรงพยาบาลครับ
เดี๋ยวนี้เมื่อกี้คนมาอาจารย์วิจิตรบอกว่ามีผู้ป่วยบวกอะครับแบบว่าเข้าใกล้แล้วติดอะครับ วันนี้ก็เจอ4รายครับ
ผู้ป่วยใหม่ใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมดกี่รายครับตอนนี้
วันนี้11รายแล้วเมื่อวาน100กับ3รายครับ
เป็น114นะ
ครับครับ เดี๋ยวนี้โบสถ์นี้ วันนี้เจอ11รายแล้วก็ของเมื่อวานอีก15รายครับอยู่ในโบสถ์ครับ แล้วครอบครัวไหนที่ครบ ทางครอบครัวก็จะให้ย้ายไปอยู่ในบ้านของตัวเองครับเพราะว่าในโบสถ์มันจะเต็มครับ ก็ครั้งแรกก็มีคนงานเขาไปทำงานอยู่ ที่รีสอร์ทครับแล้วเขาไปตรวจแล้วก็เจอครับ แล้วก็รายที่สองก็ผู้หลวงบ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับแล้วตั้งแต่นั้นก็ อาการของผู้หลวงก็ขอไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ ตั้งแต่นั้นก็ชาวบ้านก็เริ่มตรวจก็เลยเจอเนี่ยครับ รีสอร์ทนะครับน่าจะ จากตรงที่แม่สลองในเนี่ยแหละครับ
ดำนาป่ะ
ดำนาครับคนดำนาเนี่ยคือติดทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าดำนาเขากินข้าวด้วยกันแล้วก็ดำนาขี่รถคันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ยา ฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับขอให้กินฟ้าทะลายโจรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยำพาราอย่างเงี้ยครับ
รักษาตามอาการเหรอครับ
รักษาตามอาการครับ
มีใครหนักไหมอาการหนักมีไหม
อาการหนักเดี๋ยวนี้เขาส่งไปที่โรงพยาบาลครับ
กี่คนแล้วฮะ
ไปกี่คนครับ
ตอนแรกส่งไปอยู่ประมาณ12รายแล้ววันนี้กลับมาอีกประมาณกี่รายผมก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้เข้ามาแล้วครับ
แล้วคิดว่าเขาต้องการอะไรไหมฮะ
ก็เดี๋ยวนี้ผู้ป่วยเขาต้องการจะไปหาหมอเนี่ยแหละครับ จะไปที่โรงพยาบาลครับแต่ว่าที่โรงพยาบาลเขาก็ไม่รับเขาอยู่เนี่ยครับ
อ๋อโรงพยาบาลเขาไม่รับไปใช่ไหมฮะ
ไม่รับครับเพราะคนมันเยอะเกินนะครับ ก็เลย ตรงนี้ก็ให้อสม เป็นคนดูแลครับ แล้วก็มีหมออยู่ตรงนี้สองรายครับสองคนครับ
หมอจากโรงพยาบาลเหรอฮะ
ครับครับแต่ว่าหมอก็จะจัดยาให้อสมครับอันนี้คืออสมครับ คือจัดเราจับเป็นป๊อก มันมีอยู่6ป๊อกครับในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อมี6ป๊อก
ครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็น6กลุ่มครับแล้วก็กลุ่มนี้สมมติกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งมี7หลังคาเรือนอย่างเงี้ยครับกลุ่ม2มี5หลังคาเรือนก็เอาสมไป2คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ไปดูแลครับ
คิดว่าจะมีอีกไหมครับคิดว่ามีควบคุมได้ยังครับ
วันนี้ตรวจไม่หมดครับก็ ที่เมื่อกี้มาตรวจอาจารย์วิจิตรนี่ก็ครับว่ามันร้อนครับเพราะใส่ชุด PPE ครับเดี๋ยวจะมาตรวจ1 ทุ่มครับ
ตรวจให้หมดนะ
วันนี้คาดว่าน่าจะหมดครับวันนี้ครับ
ก็เอาน้ำไปแจกชาวบ้านเลยครับเด็กครอบครัวเรือนไปเลยอย่างเงี้ยครับ ให้เขาอยู่ได้อย่างเงี้ย